คุณรู้ไหมว่าชีวิตคุณอะดราม่าเยอะนะเพียงแต่คุณไม่ค่อยไปหยิบมาใส่ใจดราม่าที่ว่าคุณอะเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะ
เหรอ
ผู้ใหญ่ว่า
ไม่แก้สิ
อ้าวมึงไม่รู้จักกาลเทศะจริงๆเหรอ
เขา ไม่เขาสั่งให้เล่นเลยผมอะไม่รู้กาลเทศะเพราะว่าด้วยอาจจะเป็น character เด็กๆที่แบบว่าเป็นแนวเกเรเนาะ
เออ
แล้วต้องเล่น way แบบว่าทะลึ่งกับผู้ใหญ่แล้วก็อยู่กับพวกพี่ๆตลกเพราะว่าผมชอบพวกพี่ๆตลก
เออ เออ เออ
แล้วเวลาเล่นเนี่ยเขาจะมีมุกล็อกเขา
ชอบให้เราตบหัวเขา
ใช่มุกล็อกเขาในคาเฟ่เนี่ยแต่ก่อนอะเวลาเขาเล่นเขาหยาบกว่านี้มันเป็นทางของเขามันจะเป็นกลุ่มนึงแต่พอมาอยู่ทีวีปุ๊บเนี่ยคนดูมันก็จะอีกแบบนึงก็ไม่
อืม โกรธไหมมีเขาก็เคยโกรธหรอ
มีแต่พูดชื่อไม่ได้แต่แบบว่า
แล้วหนูไปรู้ได้ไงว่าเขาโกรธ
ก็มีคนเล่าไง
อ๋อหมายถึงว่าคนอื่นมาเล่าให้เราฟัง
ใช่เพราะรู้อยู่แล้วว่า
ว่าที่วันนั้นที่มึงไปเล่นอันเนี้ยเขาโกรธนะ
ใช่
เออ
เราก็มานั่งคิดทำไมโกรธวะหรือว่าเราเล่นเยอะไปหรือว่าอะไรเงี้ยโอเคตอบกับตัวเอง
อืม อืมอืม
ก็แค่ไม่ไปเล่นเขาอีก
เพราะเราต้องเจอเขาอีก
ก็ถ้าในอนาคตมันเจอคือเราไม่ได้เป็นคนที่เลือกงาน
อืม
เราไม่บ้านเราไม่ได้มีตังค์อะ
ไม่แล้วทำไมมึงไม่เลือกขอโทษเขาอะ
<coughs> ขอโทษทุกครั้งเวลาเล่นครับแต่เขาด้วยความอีโก้ไงครับเขาคิดว่าเขาอันดับหนึ่งนะครับมันเป็นทุกคนแต่เราจะไม่ทำแบบนั้น
กับเขาอีก
กับเขาอีกทุกคนมันมีบทเรียนหมดพี่พอโตหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นผมก็เปลี่ยนวิธีเล่นของผมว่าอาจจะดูจังหวะว่างานนี้ต้องเล่นแบบนี้
ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้เลย
นี่ขอของดาราครับ
ตรงนู้น
อ๋อเบาได้เบาโอเคโอเค
ดูของกูก่อนแล้วก็อย่าลืมไปกดอันนี้ด้วย ขอของดาราจ้า